เกมสุดดีมาพร้อมกับเพลงสุดมันนะครับแล้วก็ชุดอะไรก็ไม่รู้นะครับให้เราใส่เป็นเสื้อกล้าม <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Strong Punch Simulator นะครับเอ่อน่าจะใช่นะเกมมันชื่อนี้แหละมั้งเอ่อเกมเกมนี้นะครับมันก็จะให้เราเนี่ยทำ ทำ อะไรวะ อ๋อวิ่งเก็บเหรอ ไม่เราวิ่งเก็บค่าพลังงานเนี่ยครับหรือเปล่าวะ <laughs> นั่นแหละให้เราวิ่งเก็บค่าพลังงานเพื่อที่จะเออให้เป็นวันพันแมนใช่ไหม โอเคตอนนี้ค่าพลังงานผมสิบอุ้ย ต่อยแล้วยังล้มอยู่ <laughs> ค่าพลังงานสิบต่อยแล้วคือแบบยังล้มอยู่เลยโอเคเพราะงั้นนะครับเราต้องวิ่งเก็บค่าพลังงานให้เยอะๆเข้าไว้คือผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันต้องวิ่งเก็บไอ้เจ้าลูกนี่ไปถึงเมื่อไหร่มันถึงจะกลายเป็นวันพันแมนอะนะโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะวิ่งเก็บไปเรื่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ได้ทั้งหมดเอ่อห้าสิบสามแล้ว เราสามารถต่อยอะไรได้บ้างวะ คือแบบต่อยอะไรมึงก็ยังล้มอยู่แบบเนี้ย <laughs> โคตรอ่อนแอเลยเอ่อ to the next world นะครับอันนี้คือไปได้อ๋อหนึ่งร้อยยี่สิบ power นะครับถึงไปได้โอเคเพราะงั้นนะครับผมก็ต้องไล่เก็บไอ้เจ้าลูกนี่สุดเมามันไปเรื่อยๆว่ะคุณผู้ชม โอเค ตอนนี้เราได้ทั้งหมดเก้าสิบห้าแล้วอีกแค่นิดเดียวตอนนี้ค่าพลังงานเราหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแล้วครับ เก็บไปอีกแค่สองลูกเออ เรียบร้อยนะครับ go to the next world โอเค yes อ่าตอนนี้นะครับเรามาที่ ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยแต่แต่ต่อยหินได้ค่าพลังทีละห้าเลยนะ เฮ้ยเอาว่า เอาว่าต่อย ต่อยไม่ล้มแล้ว <laughs> อ๋อไม่ใช่ต่อยหินคือต่อยอากาศได้ค่าพลังทีละห้า <laughs> ไม่ล้มแล้วนะครับอ๋ออันนี้คือที่ฝึกวิชาไหมเดี๋ยวเราลองไปเก็บสีเขียวว่าเก็บแล้วมันได้ทีละกี่แต้ม เอ่ออุ้ยทีละยี่สิบห้าโอ้โหกูไม่ต่อยแล้ววิ่งเก็บอืมอันนี้มันคือเกมวิ่ง simulator นะครับมันไม่ใช่เอ่อ strong <laughs> มันไม่ใช่ strongman simulator <laughs> มันคือเกมวิ่งเก็บพลังงาน simulator ยังไงล่ะแค่วิ่งก็แบบว่าเพลินๆแล้วนะครับพร้อมกับเกมสุดมันนะ กูประชด อุ้ยเราเริ่มต่อยแล้วก็มีระเบิดออกมาแล้วว่ะคุณผู้ชม นี่มีแบบเป็นเหมือนควันตด <laughs> ตอนนี้ค่าพลังผมเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ เอาว่าเอาว่าหืมทำไมมันเท่ขนาดนี้วะฮะทำไมลูกนี้มันใหญ่กว่าชาวบ้านเขาเนี่ยเก็บทีคือมันจะได้ โอ้ได้หนึ่งร้อยโอ้ โอเคลูกอื่นได้ยี่สิบห้านะครับอันนี้ได้หนึ่งร้อยว่ะ เอาว่าเก็บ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 ไปตอนนี้ได้เอ่อเก้าร้อยหกสิบหกแล้วนะครับคุณผู้ชม เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเอ่อ next world next world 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 ต่อไปนี่คือมันมันใช้ค่าพลังเท่าไหร่วะ rank up ตอนนี้ค่าพลังผม หนึ่งพันสี่ร้อย ว่ะ เอ่อ next world นี่โอ้ยไปได้แล้วไปดีครับ solo world นี้นะครับเราต่อยอากาศได้ทีละสามสิบว่ะคุณผู้ชมโอเคแล้วมัน มันไม่มีอะไรให้เก็บหรือว่า world เนี่ยเอ่อไม่เห็นมีอะไรให้เก็บ อ๋อ <laughs> กูโดนฆ่าทีกูเห็นเลย โอเคอุ้ยได้ทีละหกร้อยร้อยห้าสิบ อุ้ยลูกเล็กได้ร้อยห้าสิบลูกใหญ่ได้หกร้อยว่ะ เอาว่าอ๋อมันต้องมีคนมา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 ต่อยไอ้พวกอันนี้ให้พังก่อนเหรอ อ๋อแล้วแล้วดูเราต่อยทีนึง <laughs> คนอื่นไม่ต่อยไม่ต่อยทีนึงคือพังหมดเลยแล้ว กว่าเราจะต่อยได้แต่ละที <laughs> ใครก็ได้ช่วยมาต่อยให้ผมทีเออไปดิวะไม่มีใครต่อยกูก็ต่อยไปเรื่อยแบบเนี้ย ไป ไปเออเจอแล้วเจอแล้ว อ่าเก็บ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  โอเคโอเคทีร้อยห้าสิบทีร้อยห้าสิบผมก็เอาผมไม่เกี่ยงอยู่แล้วครับอ่าอยู่ตรงนี้ใครต่อยไปวะตรงเนี้ยโอ้โหเบิ่มเบิ่มเลยตรงนี้เดี๋ยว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 ขอเอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้แบบเบิ่ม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 แล้วก็ลูกใหญ่ได้ทีละหกร้อยมาวะมาวะใครต่อยไว้ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราเราเก็บสบายจัดจัด โอเคน่าจะไป world ต่อไปได้แล้วมั้งตอนนี้ค่าพลังผมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ ไปได้ยังอ๋อหนึ่งหมื่นสองพันว่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บตรงนู้นกันอีกนิดนึงนะ หลังจากที่เรา rank up นะครับคือผมวิ่งเร็วขึ้นไว้คุณผู้ชมแล้วก็สีของประกายของเราเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสีทองทองแล้วแต่ถ้าต่อยเราก็เปลี่ยนไปด้วย นี่เอาว่าตดของเราคือแบบใหญ่ขึ้นแล้ว <laughs> ตดของเรามันใหญ่ขึ้นแล้วนะครับลองลองต่อยดิน เอ้ย ยุบไปแบบเยอะอยู่นะ Travel to next area นะครับ let's go เออมาแล้วนะครับ congratulation ว่ะ new area unlock โอเคสำหรับ area นี้เราต่อยอากาศได้ทีละสองร้อย อู้ต่อยอากาศได้ทีละสองร้อย โอเคต่อยหินล่ะ <laughs> มึงต่อยหิน ยุบน่ารักจังเลยวะ <laughs> ต่อยหินน่าจะไม่เข้าเลยคุณผู้ชม เออใครก็ได้ใครได้ช่วยช่วยหน่อยขอร้องช่วยต่อยแล้วก็ให้ผมเก็บแต้มหน่อยครับใครก็ได้ <laughs> แล้วคือไม่ไม่มีใครมา area นี้ด้วยนะ อุ้ยโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกเล็กได้พันห้าโอ้โหขอบคุณมากเลยครับที่มาช่วยต่อยหินขอบคุณมากเลยนะลูกใหญ่ได้โอ้โหลูกใหญ่ได้สี่พันสอง ลูกเล็กได้หนึ่งพันนะครับหนึ่งพันกว่าๆนิดๆอุ้ยมีคนมาต่อยให้ว่ะ แหมขอบคุณจริงๆเลยนะทีนี้เราก็เก็บไอ้ลูกนี้ครับวนไปวนไปเรื่อยๆไว้คุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่นะ เก็บมันให้หมด ตอนนี้ค่าพลังเราห้าหมื่น นายไม่บูลลี่ดิโอ้โหนายเก่งกว่าเรานายจะบูลลี่เราทำไมอ่ะ เออต่อยเปิดทางเราก็พอเออผมมีหน้าที่เก็บว่ะผมมีหน้าที่เก็บเราต้องเก็บก่อนที่ไอ้เจ้าหมอนี่มันจะหันกลับมาซัดเรา <laughs> เก็บเก็บทุกอย่างที่เก็บได้ก่อนตอนนี้ค่าพลังเราแปดหมื่นแล้วนะครับสำหรับการไป world ต่อไปน่าจะค่าพลังแสนเปล่าวะไม่รู้นะครับผมผมเดานะ แต่ว่าพอเราค่าพลังแสนเนี่ย เอ่อถ้าต่อยไม่เปลี่ยน <laughs> กำลังจะพูดว่าถ้าค่าพลังแสนถ้าต่อยมันจะเปลี่ยนนะวะสรุปคือไม่เปลี่ยนนะครับ โอเคเดี๋ยวขอมาดูก่อนว่า ต้องการเท่าไหร่หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับโอเคนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น เออ rank up แล้วเนี่ยครับหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันค่าพลังว่ะตอนนี้ประกายที่ตัวเรากลายเป็นสีเขียวครับแล้วถ้าต่อยก็ ดูดิ เหมือนเดิมเลย แต่ว่าที่มันไม่เหมือนเดิมนะครับคือเราสามารถต่อยหินได้เร็วขึ้นไหมคุณผู้ชม โอเคไปไป เรียบร้อย next area แล้วตอนนี้นะครับเราเข้าสู่ area ใหม่แล้วนะครับสำหรับการต่อยอากาศของ area นี้นะครับเราต่อยที หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย กว่าหูย ต่อยได้ทีละ หนึ่งพันหกร้อย กว่า <laughs> โอเคแต่ว่าต่อยไอ้ตรงนี้ไม่เข้าเลยนะครับคุณผู้ชม ต่อยไอ้ที่เป็นไม้อย่างนี้ไม่เข้าเลยอะ โอเคแต่ก็พอได้อยู่พอได้อยู่ถึง ไม่โอ้โหลูกใหญ่ได้ทีละสามหมื่นสาม <laughs> สวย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 เออต่อยแล้วก็มาเจอลูกใหญ่เจอลื้อได้ทีสามหมื่นสามอ่ะลูกเล็กได้ทีเท่าไหร่วะเนี่ย ลูกเล็กได้ทีแปดพันสี่ตอนนี้นะครับค่าพลังของเรามีสามแสนแล้วคุณผู้ชมต่อยไปต่อยไปเรื่อยเราต่อยอัดไม้ได้ทีละสามพันสามครับโอเคต่อยไปเรื่อยต่อยไปเรื่อยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องรอเก็บลูกใหญ่ อันนี้อันนี้ลูกเล็กเออแปดพันสี่ลูกเล็กสวย แล้วเราก็มาสุดขอบแล้วใช่ไหมเนี่ย เขียวๆแบบนี้น่าจะสุดขอบแล้วนะครับ โอเค area ต่อไปเอ่อ area ต่อไปต้องการล้านห้าคือ area อื่นๆคือมันต้องการแบบแสนแล้วก็แสนไปแสนอะไรประมาณนี้ area นี้คือแม่งโดดไปล้านห้า <laughs> โคตรฉีกเลยโอเคเราต้องเก็บเก็บพลังไปเรื่อยเดี๋ยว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  คืออยู่ดีก็ใช้โปรมองได้วะ <laughs> โอเคลูกใหญ่อยู่ตรงนู้นนะครับคุณผู้ชมอ่าเราจะต่อยตามหาลูกใหญ่ซึ่งมันอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะอุ้ย เอาแล้วมึงดีดกูกลับมาทำไมแล้ว โอ้โหกำลังจะได้ลูกใหญ่เลย <laughs> อ๋อ map map มันน่าจะรีนะครับเมื่อกี้โอเคช่างมันนะครับ เราใช้โปรมองได้ไหมวะ เอ่อเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โหตรงนี้ไม่มีอะไรเลยต้องต่อยไปเรื่อยก่อนต้องต่อยไปเรื่อยก่อนวะอ่ามีคนมาใช้พลังให้อุ้ยมีคนใจดีมาใช้ ขอบคุณมากเลยนะครับที่เลี้ยงโอเคเราต้องวิ่งเก็บก่อนที่คนอื่นจะมาเก็บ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 ลูกเล็กหมื่นหกหมื่นหกรัวๆว่ะลูกใหญ่ก็เอ่อสามหมื่นสามอุ้ยอันนี้แบบเบิ้ม อุ้ยอันนี้แสนหก <laughs> คือพวกคนที่มันต่อยไอ้แมปแบบเนี้ยแล้วก็หายทีเดียวแบบเป็นเวิร์กแบบเนี้ยคือค่าพลังมันต้องกี่ล้านกันวะ <laughs> โอเคแต่ตอนนี้ผมใกล้จะล้านห้าแล้วคุณผู้ชมเอออันนี้เขาต้องการล้านห้าใช่ โอเคถ้าวิ่งเก็บอยู่แบบนี้ยังไงเราก็ถึงแน่นอนนะคุณผู้ชมครับ เออ rank up เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้พลังผมหนึ่งล้านสองล้านแล้วโอ้โห พลังแบบเพิ่มโคตรเร็วโอเคอุ้ยตอนนี้ อุ้ยตอนนี้ชุดเปลี่ยน เอาว่า <laughs> จากใส่เสื้อกล้ามกลายเป็นแบบเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยวิ่งคุณผู้ชม โอ้โหพอพลังทะลุล้านห้าคือแบบโคตรหล่อเท่ travel ไปอีกเมืองหนึ่งเลยโอเคนะครับสำหรับเมืองนี้เราต่อยอากาศได้ทีละ เอ่อหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ โอเคเราต่อยอันนี้เอ่อต่อยกำแพงได้ทีละสามหมื่นเว้ย โอเคแล้วก็ลูกพลัง แป๊บนะเดี๋ยวขอไปเก็บลูกพลังก่อนนานตรงนั้นตรงนั้นมีคนตีไว้ให้แล้ว ลูกพลังลูกเล็กนะครับได้ทีละกี่หมื่นกันนะ ได้ทีละโอ้โหเจ็ดหมื่นห้า โอ้โหยังเอาลูกพลังลูกเล็กได้เจ็ดหมื่นห้าโอเคขอแย่งเก็บเลย <laughs> ขอแย่งเก็บหน่อย เดี๋ยวก่อนจากกันในวันนี้นะครับเรา warp กลับไปที่ world หนึ่งกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมเป็น world ที่ทุกคนนะครับต่างพลังน้อยนิดนะครับแล้วก็ใส่เสื้อกล้ามนะครับต่อยแล้วก็ล้มต่อยแล้วก็ล้มอยู่แบบนี้ <laughs> เราจะมา test พลังนะว่าพลังของเราเนี่ยสามารถทำลายดินได้แบบเป็นเวิร์กแบบเขาได้หรือยังนะครับเรามาตรงนี้เลยแบบพื้นที่โล่งๆเลย เออโอ้ ทำไม ทำไมมันนิดเดียวเองวะ ขอ test ใหม่อีกรอบ มันก็ยังน้อยอยู่อะ <laughs> ทำไมมันไม่เป็นเวิร์กแบบเวิร์กไปเลยแบบเขาอะ <laughs> ของเราเป็นแค่กระจุกกระจุกนะครับคุณผู้ชม โอเคนี่แบบนี้ของเราเป็นแค่ สำหรับวันนี้นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับที่เราจะปิดคลิปกันลงไปนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เอาไว้ให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเกมหน้านะครับว่าจะเป็นเกมอะไรคลิปอะไรนะสวัสดีขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากครับที่รับชมจนจบบ๊ายบายครับผม